อ่ะโอเค สวัสดีครับ ก็พบกับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับ ในรูปแบบของ YouTube นะครับอ่าตอนนี้เราเปิด YouTube เป็นของตัวเองแล้วนะครับมันอ่ารอบแรกแล้วมันอาจจะเสียงอ่อยๆนะครับ รอบนี้ขอดังๆนิดนึงนะครับแซงไมค์ซะเลยนะครับ ฉลองไมค์ด้วยพอดีซื้อไมค์ใหม่นะไม่นอกเรื่องนะ พูดให้ฟังว่าซื้อมานะครับ ไม่มีอะไรนะครับขำๆนะครับ ก็เป็นลูกเล่นของผมเหมือนเดิมนะครับ สนุกเฮฮาปาร์ตี้นะครับ แต่ไม่ต้องมาชวนกินเหล้าไม่กินนะครับเพราะเลิกแล้วนะก็ขำๆอ่ะมาดูพระกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราเคยทำ YouTube ไปแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ทดสอบว่าสิ่งที่เราเจอในองค์พระเนี่ยคืออะไรนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นนะครับจากเราเคยทำ YouTube ไปแล้วด้วยนะครับ แต่มันไม่ได้เจอและเราไม่ได้ทดสอบนะครับ วันนี้เราทดสอบสดๆเลยนะครับ ก็สมเด็จวัดระฆังเนี่ยจริงแล้วอ่ะมันมีหลายพิมพ์นะครับ หลายยุคหลายสมัยนะครับ แต่ด้วยว่าพระเนี่ยมันมีมากนะครับ จนแทบแยกกันไม่ออกเลยว่าพิมพ์ทรงเรียกว่าอะไรนะครับ ศิลปะยุคแรกๆเนี่ยเขาจะเอาศิลปะ สมัยนั้นก็เป็นเชียงแสนอู่ทองสุโขทัยนะครับ คือเขาจะเอาแม่พิมพ์อย่างเงี้ยมามายกตัวอย่างนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เห็นองค์ประกอบหลาย ๆ ด้านนะครับ ว่า พระเนี่ยมีอะไรนะครับ มีอะไรบ้างว่าเนื้อหาเนี่ย รูปทรงพิมพ์ทรงเนี่ยแบบไหนที่เขาเรียกเชียงแสนนะครับ วันนี้เราก็จะ คุยเกี่ยวกับเรื่องพิมพ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปคุยเรื่องเนื้อ เพราะเนื้อเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ถ้าคนชำนาญนะครับ ถ้าใครไม่ชำนาญก็มาเรียนรู้กับเรานะครับ เราสอนให้ฟรีนะไม่คิดตังค์นะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยพระที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยคือ จะมีหูนะครับ หูในที่นี้ก็จะมีหูสองข้าง แต่หูจะไม่ยาวนะครับ หูจะแบบเหมือนหูคนนี่แหละครับ ออกมานิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นยุคอีกยุคหนึ่งก็คือหูก็จะยาวนะคืออีกศิลปะหนึ่งนะครับ ให้ให้พิจารณาอย่างนี้ว่าพิมพ์เนี้ยเกศจรดซุ้มนะครับ มีหูติดสองข้างนะครับ มีเส้นพระทิพย์อยู่ใต้ฐานนะครับ ก็จะเราก็จะมองเห็นกันนะครับ ก็จะมีหนึ่งเส้นสองเส้น แต่เอาเนี้ยมีสองเส้นเขาเรียกว่า พิมพ์ใหญ่พระประธาน หรือเรียกอย่างว่าพิมพ์เชียงแสนนะครับ ย้ำนะครับ พิมพ์เชียงแสนนะครับ เอกลักษณ์ของพระชุดนี้เนี่ยมวลสารเนี่ยเรายังไม่ได้บอกว่ามีอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็จากที่เราตรวจพบเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโรเดียมนะครับคือเป็นโลหะชนิดหนึ่งที่แพงกว่าทองคำนะครับสิบเท่าอ่ะสิบเท่าเลยนะ อันนี้เราพูด ไม่ได้ไปเรียนรู้กับใครหรอก แต่เราเอาไปทดสอบนะครับ แล้วมันได้ผลออกมาแบบนั้นนะครับ แล้วการทดสอบเราเนี่ยเราต้องรู้ว่าเนื้อหาพิมพ์ทรงเนี่ยมันครบองค์ประกอบไหมนะครับ เบื้องต้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราพบนะครับก็คือ แคลไซต์นะครับในองค์พระแคลไซต์นี้เนี่ยมันจะเกิดกับพระที่มีอายุเป็นร้อยปีนะครับ ยกเว้นพระที่เกิดจากปูนชนิดใหม่หรือดินมานที่เราพบที่จังหวัดสระบุรีหรือลพบุรีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เราก็จะบอกคุยกันเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเราเอาไปทดสอบที่ บ้านอาจารย์ละออนะครับที่ลพบุรีแล้วแล้วก็ได้คำตอบที่เราพอใจนะครับแล้วก็ทำใบรับรองออกมาว่าผ่านการตรวจสอบนะครับชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นให้ไว้ใจได้ว่าพระทุกชิ้นทุกอันเนี่ยเราไปสุ่มตรวจนะครับเราไม่ได้ไปหัวกับใครเลยนะครับเพราะพระที่เรามีเนี่ยเราทดสอบเองนะครับทดสอบเองแล้วเราก็เอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญที่เขามีเครื่องสแกนนะครับเครื่องตัวเป็นล้านนะครับการสแกนก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับเราก็แนะนำว่า เครื่องสแกนตัวนี้มีที่ผมทราบมาเนี่ยมีประมาณห้าเครื่องนะครับแต่ด้วยว่าทางเราไม่สามารถซื้อเข้ามาได้ไม่ใช่ว่าจนนะมีตังค์แต่ไม่ซื้อเองอะเก็บตังค์ไว้ซื้อนมให้ลูกกินดีกว่านะครับเครื่องเป็นล้านนะครับอ่ามันจะได้ประโยชน์นะก็คุยขำๆนะครับก็ขั้นบ้างสนุกเฮฮาไปนะครับเบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่แรกที่เราพบก็คืออ่าเดี๋ยวหาว่าหัวอ่ะองค์นี้หรือว่าองค์ไหนก็ได้คือแม่เหล็กดูติดนะครับนะครับแล้วแม่เหล็กดูติดเนี่ยต้องไม่เป็นสนิมผมจะย้ำเสมอต้องไม่เป็นสนิมนะครับถ้าเป็นสนิมโอกาสพลาดมีสูงนะครับถามว่ามีไหมมีแต่ไม่เป็นที่นิยมแต่ต้องไม่เป็นสนิมอันนี้เขาเรียกนิยมนะครับศึกษาพระสมเด็จเนี่ยต้องศึกษาให้จริงอย่าไปยึดติดว่าต้องดูติดเมื่อไหร่ที่ท่านยึดติดว่าพระสมเด็จดูติดเมื่อไหร่โอกาสที่ท่านพลาดมันสูงเราเห็นใจนะครับสำหรับคนที่พลาดนะครับทุกอย่างนะครับมันมันมีบทพิสูจน์ของมันเองว่า การดูพระเนี่ย ถ้าไม่ไม่ชำนาญนะครับท่านหาผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่ไว้ใจได้นะครับไอ้ประเภทที่แบบเชียร์ให้ซื้อซื้อให้มันซื้อเลยครับอย่าอย่าไปซื้อให้มันซื้อนะครับท่านจะปลอดภัยนะครับอันนี้เป็นห่วงนะเป็นห่วงนะครับอ่ามันไม่ใช่ตังค์ผมหรอกแต่เป็นห่วงนะครับเพราะว่า YouTube ที่ผมทำเนี่ยผมพยายามเผยแพร่บอกสอนวิธีการดูพระเทคนิคต่างๆพิมพ์ที่เรามาเนี่ยก็คือเป็นศิลปะของเชียงแสนชัดเจนแล้วนอกจากพิมพ์ทรงแล้วเนื้อหาแล้วมวลสารเนี่ยเราก็ได้แต่เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะ คร่าวๆว่าหลักการดูพระเนี่ย มีอะไรนะครับพระเนี่ยมีหลายเนื้อนะครับมีทั้งดูติดและไม่ติดนะครับอย่าไปยึดติดเรื่องการดูติดไม่ติดเราสอนให้ดูว่าติดกับไม่ติดเป็นยังไงถ้าติดเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นมาเลยแบบอย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ติดเนี่ยมันดูยังไงก็ไม่ติดนะครับเราจะสุ่มตรวจนะว่าไม่ติดเป็นยังไงนะไม่ติดนะครับแต่ถ้าติดก็จะติดขึ้นมาเลยนี่ไม่ติดนะครับนี่คือไม่ติด นะครับแต่ถ้าติดจะลอยอย่างนี้เลย นะครับเราทดสอบให้แบบนี้นะครับมันมีแบบติดไม่ติดนะครับพิมพ์เดียวกันนะครับพิมพ์เดียวกันนะครับเนี่ยพิมพ์เดียวกันนะครับ อันนี้นะไม่ติด นะไม่ติด นี่คือเราสอนวิธีนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันด้วยนะครับแต่ทำไมอันนี้ติดนะครับนะครับเพราะว่ามันมีแบบติดไม่ติดผมจะสอนนะคือเทคนิคนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับคือไม่แตกต่างกันก็คือพิมพ์เดียวกันเลยเนื้อเดียวกันเลยนะครับไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังนะครับคือบล็อกเดียวกันเลยพูดง่ายแม่เดียวกันพ่อเดียวกันง่ายดีคิดง่ายๆนะครับคิดแบบขำๆคิดแบบผมเนี่ยดีครับไม่เครียดนะครับก็นอกจากดูติดแล้วปุ๊บเราก็จะไปดูในเรื่องของเนื้อหาบนจอนะครับเราก็จะให้ดูกันไปเลยว่าเฮ้ยบนจอท่านเห็นอะไรนะครับแล้วท่านจะได้อะไรนะครับเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนะจะได้ค่อยๆพิจารณากันไปครับการดูพระเนี่ย นี่ครับโรเดียมแพงกว่าทองคำนะครับแพงกว่าทองคำนะครับคือถ้าเป็นคนรุ่นเก่าเขาจะบอกว่าเงินที่จริงไม่ใช่นะครับเป็นโรเดียมที่แพงแพงกว่าทองคำนะครับนะครับนะครับส่วนตัวเนื้อเนี่ยเนื้อนี่คือเนื้อเนื้อพระนะครับ เนื้อเนี่ยจะออกไปทางเหลืองนะครับอ่าเดี๋ยวลงมานิดหนึ่งลงมานิดหนึ่งอ่าลงกลับมาก่อนกลับมาก่อนนิดนึง อ่าลงมาอ่าอันนี้เนี่ยเนี่ยได้นะครับได้ที่ฝั่งตัวในองค์พระนะครับเนี่ยนะครับจุดนี้เลยนะครับอ่านี่จุดไฮไลท์เลยครับมันเกิดขึ้นเองนะครับ ขยับขึ้นอ่าพอครับหน้าอกครับอ่านี่ครับเนื้อเนี่ยจะเป็นก้อนก้อนก้อนเป็นเนื้อกายศาสตร์นี่คือวิธีการว่าพระส่วนใหญ่เนี่ยผิวเขาจะไม่เรียบตึงมันไม่จะเป็นพระที่ปั๊มถ้าเกิดพระที่ปั๊มเนี่ยเขาจะกระแทกปึ๊กลงไปเลยแล้วตรงนี้มันจะไม่เห็นมันจะเป็นผื่นเดียวกันนี่คือพระที่อ่าเป็นลักษณะนี้โอกาสที่มีจะเป็นพระแท้เนี่ยสูงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเรามองไม่เห็นเป็นคลื่นลักษณะนี้เรียบไปเลยโอกาสที่มันจะเก๊มันมีสูงกว่านะครับ จะมาคุยว่าเป็นบล็อกนั้นบล็อกนี้ไม่มีใครเชื่อครับเพราะว่าส่วนใหญ่สมเด็จกดด้วยมือทั้งหมดนะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวดูแคลไซต์นะครับสองที่รักแร้นะครับค่อยๆพิจารณากันไปนะครับ อ่ะนี่ครับ นี่เพียงพอครับอ่ะโอเคนี่ครับนี่คือแคลไซต์นะครับแคลไซต์เนี่ยจะเกิดขึ้นนะเมื่อพระกับปูนนะครับมีอายุที่มากกว่าหนึ่งร้อยปีมันจะเกิดนะครับพระสามสิบปีไม่เกิดห้าสิบปีไม่เกิดนะครับอ่าเนี่ยก็จะมีเจอไอ้เม็ดสีม่วงนะครับไอ้พวกนี้มันจะอยู่ในองค์พระอยู่แล้วนะครับ อ่าแคลไซต์เกาะแน่นนะครับส่วนที่เราเห็นมากที่สุดคือจุดที่ลึกที่สุดนั่นคือจุดที่คือรักแร้นะครับจุดนี้สำคัญนะอย่าไปมองว่าให้เป็นขี้เต่าไม่ได้นะจะเป็นเรื่องเล่ากันมั่วตัวกันนะครับอ่าเราดูหน้าอกตรงนี้ครับนะครับจะดูให้ดูเนื้อไปเรื่อยนะครับค่อยๆพิจารณาแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับนี่ครับอ่าด้ายแดงเราไม่ต้องสนใจนะครับนี่ครับสิ่งสำคัญที่อยู่ในองค์พระมีเหลืองมีขาวโรเดียมนะครับ การเซตตัวสีเขียวนะครับเป็นสีที่นำนะครับนำเพราะเกี่ยวกับหลวงปู่หลวงปู่ท่านชอบสีเขียวนะประมาณนั้นนะครับเหมือนแร่เหล็กไหลไพดำอะไรพวกนี้มันจะอยู่ในองค์พระหมดนะครับแต่เราจะเจอมากเจอน้อยอ่าครับนี่ครับแขนวงแขนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะโค้งนะครับจะไม่มีการหักท่อนนะครับเพราะว่าศิลปะจากแม่พิมพ์เนี่ยต้องอ่อนช้อยนะคือช่างสิบหมู่ของแท้ต้องเป็นช่างสิบหมู่เท่านั้นส่วนของที่ไม่แท้หรือไม่เทียมหรือทำใหม่เนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับคือเขาจะไม่อ่อนช้อยนะครับเวลาเขาจะเอาเลือกนางรำมารำไหว้ครูแล้วเขาจะเลือกเอาคนที่อ่อนช้อยนะอันนี้เป็นเบื้องต้นนะก็สอนกันไปนะอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลัง อ่ะดูด้านหลังบ้างนะครับเดี๋ยวด้านหน้าเสร็จแล้วดูด้านหลังบ้างนะครับจะได้ดูประกอบไปด้วยนะครับอ่าด้านหลังเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อหาแล้วก็มวลสารที่เราพบนะครับเดี๋ยวจะให้ขยับนี่โรเดียมครับแพงกว่าทองคำนะครับแพงกว่าทองคำแค่แกะขายก็รวยแล้วนะครับแต่ต้องแกะหลายองค์นะครับถึงจะรวยนะครับองค์เดียวคงไม่รวย นะครับอ่านี่ครับเนื้อนะครับการเซตตัวก็มีนะครับเนื้อหาการขับน้ำตำอิ่วนะครับการแตกลานยุบลาดำมันจะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการดูพระนะครับถ้าเราไม่ดูตรงนี้เราก็จะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยพระเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเห็นอะไรบางทีเห็นแล้ว อธิบายไม่ได้แต่เราเห็นอธิบายได้คุณตั้งคำถามมาเราตอบได้นะครับแต่ถ้าคุณตั้งคำถามแบบ มั่วๆมาเดี๋ยวก็เราก็ตอบมั่วให้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตั้งสติก่อนถามนะครับเราจะได้มีคำตอบที่ดีที่สุดนะครับเราพยายามสอนให้ ชำนาญนะครับนะครับเพื่อให้หนึ่งไม่ตกเป็นเหยื่อของ พวกมิจฉาชีพที่ขายพระเทียมพระปลอมนะครับเราระวังนิดนึงนะครับเราไม่ได้บอกว่าใครปลอมใครเทียมนะเราเพียงสอนแนวทางในการศึกษาสะสมเท่านั้นไม่จำเป็นต้องมาเช่าเรานะครับเช่าเราก็ได้ไม่เช่าก็ได้อันนี้เราไม่นะครับชอบที่ไหนไปที่นั่นผมว่าสบายใจกว่านะครับอชอบตรงไหนก็เล่นกันไปนะครับเชื่อมั่นตรงไหนก็ไปนะครับเรามีหน้าที่บอกแนวทางเฉยๆนะครับเราไม่มีใบการันตีหรือใบรับรองอะไรให้เนื้อหาประมาณนี้นะครับก็เราก็สรุปเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นะ <coughs> ก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะที่ว่านานๆผมจะทำ YouTube เป็นของตัวเองและนานๆจะเล่านิทานให้ฟังกันนะเพราะผมไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังง่ายๆนะครับก็ ถามว่าดีไหมมันเป็นประโยชน์นะครับไม่ได้เป็นโทษแล้วก็ไม่เป็นพิษภัยต่อใครนะครับบอกสอนใครเนี่ยเวลาเราสอนถ้าเราไม่มีพระสอนเขาเขาก็จะไม่รู้เลยว่าเอ้ยสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยคืออะไรเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยพระเนี่ยอยู่ที่เรามหาศาลเราไม่ต้องพูดถึงขนาดนั้นเราบอกว่าพระเรามีมากก็พอ อ่า สวดพระเสร็จแล้วเสร็จก็จะย้ายไปที่นู่นทุกคนจะเห็นพระมหาศาลขั้นต่ำห้าแสนองค์นะครับอยู่ที่ศูนย์พระเรานะครับเพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่ามาหาเราเนี่ยเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าน้ำไฟฟรีแอร์ฟรีแล้วยังมีข้าวให้กินเนี่ยเดินทางก็สะดวกครับถ้ามาไม่ถูกก็ติดต่อมาก็คืออยู่ข้างวัดไผ่เจ้าอำเภอท่อจังหวัดราชบุรีนี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องมาเรียนรู้กับเราเพราะว่าที่นี่เรา ฟรีทุกอย่างนะครับไม่ได้เก็บตังค์เลยนะไม่ได้เก็บตังค์จริงๆนะครับแถมก็คือ หลังวันที่สิบแปดเนี่ยสิบแปดเมษายนเนี่ยเราเป็นงานใหญ่แจกพระหนึ่งแสนองค์นะครับแจกวันเดียวแจกสามชั่วโมงวันเดียวเท่านั้น เราก็บอกเลยว่าแจกฟรีไม่มีเงื่อนไขนะครับส่วนใครจะเช่าเราเนี่ยก็ติดต่อพูดคุยกับหน้างานเลยนะครับเราจะมี support เรื่องนี้ไว้ให้เพื่ออะไรเพื่อให้ทุกคนได้สบายใจว่าเฮ้ยอยากมีเงินแล้วอยากจะเช่าแต่ด้วยว่ากำลังทรัพย์คนเราไม่เท่ากันนะครับก็แบ่งปันกันในราคาที่ถูกนะครับที่จับต้องได้จริงๆไม่ใช่แบบว่าตั้งกันเป็นแสนเป็นล้านเป็นสิบล้านร้อยล้านอะไรมันเวอร์นะครับคือเราไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกตรงนี้นะครับเราทำเพื่อเผยแพร่บอกสอนนะครับเช่าไม่เช่าเราไม่ได้สนใจเช่าใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเราไม่มาก็ไม่เป็นไรมาก็ยินดีต้อนรับนะครับที่นี่เราไม่ได้เลือกปฏิบัตินะครับท่านจะจนหรือรวยเรารับหมดนะครับก็ทิ้งท้ายด้วย บทความสั้นๆเลยนะครับว่าถ้าใครชอบคลิปผมนะครับทุกคลิปที่เราทำขึ้นมาจาก YouTube ใหญ่ชินบัญชรเปิดทางเนี่ย คือบอกเลยว่า มีความสนุกนะครับแล้วหลากหลายนะครับให้ กดติดตามเอาไว้ถูกใจหรือ Subscribe หรืออะไรก็ได้ที่ ผมลงไปแล้วคุณ เอฟ ซี เราเห็น ผมก็ยินดีนะครับ เราอยากจะเผยแพร่นะครับ แล้วก็เป็นช่องทางเดียวที่เราคิดว่าน่าจะเข้าถึงคนได้มากขึ้นอีกนอกจาก Facebook แล้ว เพราะเรามี Facebook อยู่แล้วใหญ่ชินบัญชรชัดเจน คนก็ติดตามก็พอสมควรนะครับหลักร้อยนะครับ ไม่ถึงกับเป็นแสนๆ แต่เราเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะก้าวกระโดดขึ้นไปนะครับ ขึ้น YouTube ขึ้นอันดับหนึ่งให้ได้ ณ ตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราเพิ่งจะเริ่มก้าวเดินนะครับ ผมมั่นใจว่าถ้า เอฟ ซี ช่วยกันในการถูกใจหรือกดติดตามเราเนี่ย ผมงานที่ผ่านมาผมประสบความสำเร็จเพราะ เอฟ ซี มีส่วนร่วมในการทำบุญนะครับ ผมก็เลยว่าดีใจนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่คิดเสียดายพระที่เราแจกไป เพราะพระที่เราให้คุณได้พระคุณได้บุญนะครับ มีที่ผมที่เดียวนะครับ ใหญ่ชินบัญชรเท่านั้นครับ